กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้นะผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน ig นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับเลยอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเนี่ยครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับอ่ะคลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่ะข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่ะกดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับขอลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ เอาก็จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อ่ะในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจนั่นเองนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็เลือกมาที่ถูกใจนะครับรับประกันสามสิบวันตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อันในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับเราเลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนี่ครับ อ่ะคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่อ่าอินสตาแกรมกันเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาที่โพสต์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่ะในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับก็ใส่ที่ช่องนี้เลยนะครับ อ่ะผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ เอาพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการก็จะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะกดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะระบบได้รับความสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าบริการนะที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์โพสต์นะครับถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่าเพราะว่าถ้าลิงก์โพสต์ไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์นะครับจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับ อาจจะเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอาจจะยังไม่รู้วิธีในการเติมเงินนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับ ช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ ช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมด้านล่างนี่ครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับ อ่ะแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับอ่าช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างนะครับ อ่าแล้วก็กดยืนยันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางอั่งเปาวอลเล็ตนะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชูเพย์นะครับ อ่าในช่องทางนี้นะครับก็จะมีหลายช่องทางนะให้เราเลือกใช้นะครับอ่ะก็จะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับอ่ารวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่สิบไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดไลค์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงสองร้อยสิบสองไลค์กันแล้วนะครับ อ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปแป๊บเดียวนะครับตอนนี้นะครับยอดก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็จะมีขึ้นเกินมาบ้างด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็แถมให้เรามาเยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่ะโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่ะและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ อ่ะก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อมินนะครับสองช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหานะครับก็เลือกติดต่อมินกันได้เลยนะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ